สนุกดีค่ะ ได้ความรู้ดี
ได้ความรู้มากเลยค่ะ
มีความแปลกใหม่บางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตอะครับ
ความรู้ที่อาจารย์ให้มาค่ะ มันตอบโจทย์กับอาชีพของเราที่เราจะเริ่มสร้างอาชีพอยู่แล้วค่ะ
เขาก็ให้ความรู้แน่นแน่นมากครับบางกอกแอสเซท
ดีค่ะ บรรยากาศดีเป็นกันเป็นกันเองอะค่ะ
อาจารย์ถ่ายทอดดีมากครับ
สามารถเอาไปใช้ในงานในหน้าที่เราจะทำในอนาคตต่อไปได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นคอร์สที่ดีมากแล้วมีประโยชน์มากเลยครับ
ก็เรียนไปก็สนุกอะค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะมาก
เหมือนกับเรียนมาทั้งเดือนเลยค่ะ ข้อมูลรายละเอียดเยอะมากเลยค่ะ
ก็ถ่ายทอดความรู้แบบหมดเปลือกค่ะ ไม่มีกั๊กค่ะ
เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็ทำเงินรายได้ที่ไม่จำกัดนะคะ
ก็อยากชวนชวนเพื่อนๆทุกคนมาเรียนด้วยกันนะครับ